สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการกินกับ Toze ครับ นี่ เจอสักทีนะครับผม Magnum รส cappuccino นะครับผมซึ่งผมคาดว่าน่าจะมาแทนรสชาเขียวที่เคยออกไปแล้ว นะแล้วตอนนี้หายากมากชาเขียวถ้าเจอ Magnum ชาเขียวรีบไปซื้อกินเลยนะครับเพราะว่าน่าจะไม่เหลือง่ายๆแล้วตอนนี้น่าจะแค่จะหมดแล้ว แล้วก็มีรสอื่นอีกคือรสอัลมอนด์ใช่ไหมครับช็อกโกแลตอัลมอนด์แล้วก็รสคลาสสิกช็อกโกแลตคลาสสิกแล้วก็ white almond ช็อกโกแลตขาวใช่ไหมครับแล้วก็ รสเบลเยียมอะไรลักลักลุกลุกอะไรเนี่ยแหละที่เป็นสีออกม่วงๆอ่ะชมพูม่วงๆ อันนั้นก็อีกรสหนึ่งรสเบลเยียม มี4รสอันนี้รสที่5รส Magnum cappuccino ว่าแล้วก็ลองกินกันเลยครับ ดูซิว่าจะคล้ายๆในกาแฟ cappuccino หรือเปล่า แต่นั่นราคามาตรฐานขนมไม่สูงมากนะ40 บาทแล้วอร่อยมาก ในกาแฟ cappuccino อันนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นไงเนี่ยมาแล้ว
เพราะอันนี้เข้มกว่า เข้มเลยคือรสแบบมาเต็ม อันนั้นยังมีความเป็นนม รสจะหวานหวานอันนี้คือแบบ เข้มลึกเลย ใช่เหมือนกินกาแฟอยู่จริงๆ ดื่มด่ำเลย เหมือนเปลี่ยนกาแฟมาในรูปไอศกรีมแค่นั้นเอง นะครับ คิดถึงสมัยก่อนเหมือนกัน เคยกินเค้ก ของยามาซากิ รสอย่างนี้เลยโอ้โหตอนแรกไม่รู้ตอนเด็กไม่รู้อะไร ใช่อย่างนี้เลย อร่อยอร่อยแต่เข้มกว่าของทาง เนสกาแฟ cappuccino แล้วกาแฟ cappuccino นี่จะออกแบบ ละมุนละมุนนิดนึงมีความหวานหวานแบบเหมือนใส่นมเข้าไปเยอะ ถ้าคนไม่ชอบกินแรงๆให้เป็นเนสกาแฟ cappuccino แต่ถ้าชอบแบบแรงๆ Magnum cappuccino ครับ แล้วพบกับผม Toze Channel ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ